สวัสดีครับพบกันกับ Yu-Gi-Oh! Duel Links นะครับผมในวิดีโอนี้ก็จะมาลุยกันต่อใน เอ่อ Clear State Mission ของภาค Vrains กันต่อนะครับผมนะจากคราวที่แล้วนี้ก็เรา เล่นมาถึงใน State Mission ที่ สิบสอง กันแล้วนะฮะก็ไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราจะมาลุยกันเลยนะครับผมนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ อันแรกก็คือเอาชนะโซเบอร์เนอร์เลเวลสามสิบติดต่อกัน สาม ครั้งนะครับผมนะ อันที่สองก็จะเป็นการทำการอัญเชิญ monster แบบลิงก์นะครับผม สาม ครั้งใน หนึ่ง duel นะครับผมนะ อันที่สามคือทำการ move การ์ดฝั่งตรงข้ามนะครับผม สาม ครั้งนะครับผมได้ใช้การ์ดเอฟเฟกของฝั่งเรานะครับผม แล้วก็อันสุดท้ายก็คือชนะ สิบเอ็ด ครั้งนะครับผมนะ ก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อกันที่ mission สิบสาม กันเลยนะครับ ไปแล้ว mission สิบสอง เราเคลียร์แล้ว หารับ mission สิบสาม นะ เราจะมาต่อกันที่ ในส่วนของ ทันทันนะครับผมอันแรกคืออทำลาย monster สามสิบ ครั้งนะครับผมในโลกนี้นะฮะผมอันที่สองคือทำการอัญเชิญ monster แบบ สามสิบ ครั้ง อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันต้องแบบ normal summon หรือว่า special summon ได้หรือเปล่า อันนี้ก็ ลองแบบว่าง่ายๆก็เป็น normal summon ไปก็ได้นะครับผมนะ อันที่สามคือเอาชนะ Soul Burner level สามสิบ นะครับภายใน หก turn โดยใช้ตัวละคร Playmaker นะครับผมนะ อันนี้บังคับนะครับต้องใช้ Playmaker เนี่ย เอาชนะ Soul Burner level สามสิบ ภายใน หก turn นะครับผมนะ อันที่สี่คือเอาชนะ หนึ่ง ครั้ง นะครับผมโดย Life Point เนี่ยต้องเหลือ หนึ่งพัน หรือต่ำกว่านะครับผมนะ โดยใช้ Playmaker เนี่ยสู้กับกอเลเวลสามสิบ นะครับผมนะ อันนี้คือใช้การ์ดกับดัก ยี่สิบ ครั้งนะครับผมนะ แล้วก็เคลียร์ mission นี้ อันนี้เป็น mission ของพระเอกเรานะครับผมที่จะต้องสู้ทั้งโซเบอร์เนอร์กับตัว กอนะครับผมนะ ก็เอาละเราไล่เป็นทีละตัวไปแล้วกันนะ ส่วนตัวผมมองว่าก็ค่อนข้างที่จะ ไม่เท่าไหร่นะฮะ แต่ว่ามันจะยากตรงในเรื่องของ mission ที่เราต้องชนะกอใน life point เนี่ยเหลือเหลือ หนึ่งพัน หรือต่ำกว่านี่แหละครับนะเลเวลสามสิบ ก็ อาจจะสู้ลำบากนิดนึงนะหาวิธีการแต่ว่า deck ก็แนะนำว่าใช้เป็น deck link แบบง่ายๆ หรือว่าจะใช้เป็นตัว อะไรว่าผมใช้โวชาลีลิงก็ได้แต่ว่าตัวนี้ deck หลักผมจะเป็นโค้ทอกเกอร์อะไรไปแล้วนะครับ เพราะว่าอันนี้ผมเอาไว้ลง rank อะไรเงี้ยได้ นะครับ ลง rank ลง เค ซี ก็ได้อยู่นะครับผมนะ มือของอาจจะไม่ครบอะไรนี้แต่ว่าก็พอเล่นได้ในระดับหนึ่ง นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาลุยกันเลยนะ อันนี้ก็ถ้าไม่มีก็ไปสู้กันในเกมนะครับผมนะง่ายๆอยู่นะครับ นะ อันนี้โซเบอร์เนอร์เลเวลสามสิบนะครับนะ คือตัวละครในเกมมันอยู่แค่นี้แหละนะครับ นะในช่วงต้น นะครับส่วนตัวละครอื่นอย่างของเอ่อ Blue Angel กับ Revolver เดี๋ยวน่าจะเข้าเกณฑ์ในภายหลังนะครับน่าจะอีกหลายเดือนอยู่นะ โอเคอันนี้เราต้องชนะ Soul Burner ภายในหก turn นะครับผมนะ เคล เอานะครับ มือไม่ค่อยสวยมือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับแต่ก็อ่ะพอได้อยู่บ้าง นะครับ อืมอ๋อแต่มันต้องชนะภายในหก turn โอเค มันไม่ใช่ไอ้นี่ไอ้ชนะ life point ต่ำกว่าพัน โอเคโอเคพอได้อยู่ แม่เจ้า แม่เจ้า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 โอ้ยดีว่า Code Talker Code Talker นี่ Code Talker อ่าอ่ะมันจะต้องใช้ไปก่อน ไม่เป็นไรเราก็ เล่นของเราไป จริงๆโอ้เวนตายแล้ว ก่อนนะ ผมพลาดไปอย่างหนึ่ง สอง effect monster เนาะสอง effect monster สอง effect monster โอเค ตอนนี้ไว้แก้ปัญหาในระดับหนึ่งนะ อันนี้เราก็ต่อ Code Talker ต่อได้ไอตัว Micro Talker เนี่ยเวลาถ้าเราลิงก์ลิงก์ที่เป็น monster ที่ชื่อว่า Code Talker เนี่ยเราสามารถ search การ์ด การ์ดที่เป็นไซไซเบิร์ดนะครับผมนะจากใน การ์ดที่เป็นไซเน็ตนะครับผมเวทเวทมนต์หรือกับดักจาก deck ขึ้นมือแต่ว่าถ้าเราอัญเชิญแบบ link summon โดยที่ตัวมันอยู่ในสนามเนี่ย มันจะสามารถ search ได้ทั้งมอนแล้วก็เวทมนต์กับดักได้นะครับผมนะซึ่งเอฟเฟกต์นี้ค่อนข้างจะดีมาก นะ เอฟเฟกต์ค่อนข้างดีแต่นี้มือมือตะกี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าผม ไม่มีตัวใหญ่มาเล่นต่อก็เราก็มาเล่นต่อกันแบบนี้ก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมแล้วก็จะมาลุยกันโอเค <coughs> ตัว Dog Scraper นี่มันถ้าเราอยู่สุสาน นะครับก็จะสามารถ Special Summon จากสุสานได้หรือว่าถ้าการ์ดใบนี้เนี่ยเอ่ออยู่เอ่อถูกส่งออกไปนอกเกมนะครับผมนะ ก็จะสามารถกลับเข้ามาในสนามได้โดยเอฟเฟกต์ทั้งสองอันเอฟเฟกต์เนี่ยมันสามารถใช้ได้ turn ละหนึ่ง duel เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าจากสุสานก็จะชุบได้หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็ถ้าโดน move ไปรีมูฟโซก็จะชุบได้แค่หนึ่งครั้ง เท่านั้นนะฮะอันนี้ก็คือเหมาะสำหรับในการ deck ลำ combo เอาไว้ทำลิงก์โดยเฉพาะอะไรพวกนี้นะครับ นี่เราก็บวกไป คิดว่า โอ ที เค ได้ไหมก็น่าจะ โอ ที เค ได้นั่นแหละ อืม นี่คือเป็นแบบ combo ต่อเนื่อง นะครับ Code Talker อะไร นะเป็น skill เสกนะที่อันนี้ก็คือต้องลง rank นะครับผมไป skill นี้ drop ได้จากการ พี วี พี นะครับหรือว่าไปตีตัวละคร ใน gate นะครับผม drop มานะ drop skill แล้วใส่ใน conversation อันนี้เราจะจบในส่วนของ เคลียร์กับ Soul Burner นะเลเวลสามสิบโดยใช้ Playmaker นะ โอเคอันนี้เคลียร์นะแล้วก็ทำลาย monster อ่ะโอเคหนึ่งตัวอันนี้ summon โอเค อันเนี้ยมันหมายความว่านับรวม Special Summon ด้วยนะครับเพราะว่าทำการอัญเชิญมอนแปดครั้งเลยนะฮะก็เพราะว่าเราลง เราลง Special Summon ใช่ไหมแล้วก็ทำการ Normal Code Talker ไปแล้วก็เอ่อ Special Summon เอ่อ Link Disciple ไปแล้วก็ Link เอ่อแล้วก็มา ในสเปสเปตัว Code Talker ไล่มาเรื่อยๆนะฮะ โอเคครับอันนี้ก็ง่ายอยู่ถ้าอัญเชิญมอนสามสิบครั้งแบบนี้ก็ถือว่าง่าย นะครับ <coughs> โอเคอันนี้จะยากหน่อยในส่วนตรงนี้นะครับ นะครับอันนี้ก็เล่นแบบไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ผมก็บอกว่าเล่นไปเรื่อยๆก็เดี๋ยวก็น่าจะผ่านไปได้นะครับในส่วนตรงนี้นะ โอ้แม่เจ้า โอ้แม่เจ้า ไม่เป็นไร เลยๆกันไป อันนี้เราต้องชนะโดยไลฟ์ เราเนี่ยต้องเหลือต่ำกว่า หนึ่งพัน หรือเท่ากับ หนึ่งพัน นะ เราค่อนข้างจะเหนื่อยกันหน่อย โอ้ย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 เจ็บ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  อืม ไปรอเป้าก่อน เอาไปรอเป้าล่อตีนก่อนอ๋อ Cyber Type Monster ฮะมันแต่ในนี้ผมงงอยู่ว่า เอออันนี้ผมงงอยู่ว่าทำไมมัน มันไม่ยอมใช้ได้ผมไม่เข้าใจอยู่ มุมนี้ผมไม่เข้าใจอย่างแรง อันนั้นนี่มันเป็นไซเบอร์นะแต่แบบใช้ไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ย อืม นกสกิปเปอร์ นั่งหมดกันแล้วนะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะยิง Cosmic นะฮะ อันนี้เรายิง Cosmic เพื่อที่เราจะ โอ้ใช่ใช่ไม่ได้เลย อืม โอเค life point เราน้อยกว่า หนึ่งพันละ อืมนี้ลิงสองลิงสามได้ไหมวะลิงสองลิงสองโอเค ยิงเป็น Code Talker ไปก่อนเอ้ยไม่ได้ไม่ได้ โอ้มันเดินไปแล้วนี่ว่า เออช่างมัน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 เดี๋ยวค่อยว่ากัน อืม สักพันหก พันหกมาก็ไม่น่าจะได้ แต่ไม่ได้ comeback victory เนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไร นั่นเท่าไหร่ เดี๋ยวทำเผื่อไว้ก่อนแล้วกัน จับนอนไปดี โอเค เราก็จะมาต่อ อ๋อหน้ามอเตอร์โซนเออจำผิดตลอด ช่วยไม่ได้ <coughs> อืมนี่ disable ไม่ได้ ไม่มีประโยชน์ละ อืมแล้วขอขอเป็นเอลฟาสไป อืมถ้าเอลฟานี่มัน ชอบจริงเลยกระโดดก้านคอ อ่ะเรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยไปแล้วนะครับในส่วนของนี้ นะฮะ โอเค อืม เดี๋ยวมาดูกันนะฮะ อ่ะอันนี้เราเคลียร์ไปแล้วนะครับสอง mission ในการสู้ใน gate นะครับผมแล้วก็ ชนะก็โดย เลเวลสามสิบโดยใช้ Playmaker เนี่ยแล้วก็ Life Point เนี่ยเหลือ หนึ่งพัน หรือต่ำกว่านะครับผมนะ ก็เรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะเหลือแค่ใช้การ์ดกับดักยี่สิบครั้งทำงานเชิญ monster สามสิบครั้งแล้วก็ ทำลาย monster สามสิบตัวเอ่อสามสิบครั้งนะครับผมนะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อเป็น <coughs> ใช้เป็นกับดักล้วนก็ได้นะครับถ้ากลัวว่าเราไม่มี เอ่อเราไม่มีไอเนี่ยฮะเรา <coughs> เราไม่รู้ใช้กับดักยี่สิบครั้งมันจะนานไม่ทันก็ใส่เป็นได้กับดักล้วนก็ได้นะครับเราก็มีแนวทางในการเล่นอยู่นะฮะ โอเคนะ trap นะครับ เราเป็นเราเอาเป็นเอ่อ continuous trap ก่อนเพราะว่าเรามอนเยอะอยู่นะครับ โอเค โอเคแล้วก็อันนี้เดี๋ยวเราก็เป็น normal trap ไปนะครับ normal trap mirror force ไปเลย นะ อืมวอลดีน่าจะดีกว่า โอเค นี่ก็จะเป็น Exceed ส่วนใหญ่ถ้าจะเป็น Exceed ก็ได้ครับ Exceed rank สี่พวกนี้ก็น่าจะเก่งค่อนข้างเยอะอยู่ อืมหนึ่งสอง เผื่ออยากเล่นสาม อันนี้มันเป็นไซเบอร์ส อืมโฮคอทเกอร์น่าจะดีกว่า ครับอันนี้ก็เอาแบบง่ายๆอยู่ <coughs> นะไม่มีอะไร เดี๋ยวก่อนนะ มี Exceed นี่แรงสิบสอง Super Quantum Break ไม่รู้มันจะเรียกปล่อยป่ะนะแต่ว่าก็เอามาลองดูแล้วกัน นะครับก็อันนี้เดี๋ยวผมก็จะ auto bot นะครับผมเคลียร์ ไปจนหมดนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะขอจบในวิดีโอนี้นะครับผมนะที่เหลือก็ไม่มีอะไรก็ไปทำเล่นแบบเล่นๆกันไปเรื่อยๆเคลียร์ไปเรื่อยๆ auto ไปก็ได้นะครับสบายๆนะ อืม ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับ ถือว่าโอเคเลย อืม อืม อืมนะครับ อืมอ่า summon ครบพอดี นะครับอ่าทำลาย monster สามสิบตัวใช้การ์ดกับดักยี่สิบครั้งเนี่ย ลง deck กับดักแป๊บเดียวก็ลงมาหมดเกลี้ยงละ อันนี้ก็ง่ายอยู่ นะครับ อ้าวเวรแล้วไม่ทำลายมอน โอ้ยทำไมผมปวดหัวอย่างนี้วะ โอ้บอทมันทำไมมันฉลาดจังเลย เออ โอ้ เข้าใจแล้วไหมจริง เล่นทำลายเองซะหมดเลยอะ บางที auto นะก็ประเมินความฉลาดของ เอ ไอ ไม่ได้เหมือนกันนะครับบางที เนี่ยแบบแทนที่จะทำลายฝั่งตรงข้ามหมดนะมาทำฝั่งตัวเองเนี่ย เจ็บใจเจ็บใจ อ่ะ <coughs> เจ็บใจตัวเองจริงๆนะครับก็เหลืออยู่แค่ทำลาย destroy เอ่อทำลาย monster สามสิบ ตัวนะก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับนะที่เหลือก็ไปกันทำกันต่อนะครับผมนะสำหรับวิดีโอ Clear State Mission ของภาค Vrains นะครับผมนะก็ขอจบวิดีโอไว้เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอตอนหน้านะครับผมนะสำหรับตัว Clear Mission ของภาค Vrains นะครับผมนะสำหรับวันนี้ก็ขอจบเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับผมสวัสดีครับ